สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของเจ๊ลายลายพัทยา เด่นบนเลขเด่นสองตัว สูตรตำราโบราณของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปนะครับคำนวณได้ศูนย์กับเจ็ดครับ หวยออกสามแปดแปด งวดใหม่อยู่ถัดลงมานะครับสิบหกเดือนห้า ปีสองพันยี่สิบห้า สูตรนี้คำนวณได้สองกับศูนย์นะครับสองกับศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นบนนะครับเลขเด่นแบบสามตัว สูตรนี้ปรากฏว่างวดก่อนหลุดไปเหมือนกันนะครับ คำนวณได้หกสองเก้าทุกท่านหวยออกสามแปดแปด ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างถัดลงมานะครับ คำนวณได้ หกเจ็ดเก้าทุกท่านหกเจ็ดเก้า ตามนี้ครับแนวทางเด่นบน สองสูตร สูตรสองตัวแล้วก็สูตรสามตัวปีสองพันยี่สิบห้า ของเจ๊ลายลายพัทยา ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดสาริกาทุกท่าน สถิติย้อนหลังตั้งแต่ สิบหกธันวานะครับ สิบหกธันวาใบนี้ทุกท่าน ก็เดินดีต่อเนื่องนะครับมาหลุดเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับ นอกนั้นเข้าหมดเลยทุกท่าน แล้วก็ล่าสุดนะครับ สิบหกเมษายนงวดที่ออกสองสองเจ็ดก็มีสอง แล้วก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาหมาดๆนี่ครับ มีเลขแปดนะครับเข้าหลัก สิบกับหลักหน่วย หวยออกสามแปดแปด ทางเดินเลขโดยรวมนะครับของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดนะครับ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดสาริกาคำนวณได้ สี่ห้าหก ทุกท่าน สี่ห้าหก เป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางครบสามตัวบนของ อ พี งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่นะครับให้จริงเข้าจริงนะครับ สูตรคำนวณก็มีเลขสามกับเลขแปดครับหวยออกสามแปดแปด ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือครับ คำนวณได้สองสามสี่ ห้าแปดเก้าทุกท่าน สองสามสี่ห้าแปดเก้า แนวทางครบสามตัวด้านบนของ อ พี อีกหนึ่งข้อมูลของ อ พี ก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาให้จริงเข้าจริงนะครับใบฝั่งทางซ้าย คำนวณได้หกกับเก้านะครับ ก็จะมีเลขหกเข้าหลักหน่วย หวยออกศูนย์หก แนวทางงวดใหม่ ใบฝั่งทางขวามือนะครับ คำนวณได้แปดกับหนึ่งทุกท่านแปดกับหนึ่ง แนวทางของ อ พี นะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางสายวิ่งทุกท่านสายวิ่งออกกำลังกาย เป็นแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้ของแอดหนาวน้ำค้าง งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับคำนวณได้ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ก็ลงไปด้านล่างนะครับหวยออก สามแปดแปดศูนย์หก ย้อนไปอีกงวดคำนวณได้เก้ากับสอง ก็จะมีเลขสองนะครับเข้าหลักร้อยกับหลักสิบ งวดที่ออกสองสองเจ็ดแปดห้า ทางโดยเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้านะครับ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองกับเจ็ดทุกท่านสองกับเจ็ด วันที่เป็นวันที่งวดใหม่แล้วนะครับ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดหนาวน้ำค้างใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่างนะครับชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มัดรวมแล้วได้หกศูนย์ทุกท่านมาเป็นตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ สูตรอยู่ด้านบนนะครับได้หนึ่งสองสามกับเก้าศูนย์หนึ่งสอง มัดรวมกันก็ได้ชุดเต็มอยู่ด้านล่างตามที่เห็น ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์นะครับก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างชุดนี้ครับ ให้มาเป็นแนวทางห้าชุด งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายก็มีหกศูนย์ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์นะครับที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น มีศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สองแล้วก็สาม เก้า มีชุดหนึ่งเล็กๆอยู่ข้างหลังตรงนี้หนึ่ง สองครับ จัดไปทุกท่านแนวทางของแอดนาวน้ำค้างนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของอาจารย์ทองเปลวนะครับ ใบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มี เลขสามนะครับเข้าเป็นตัวเด่นของอาจารย์ด้วยทุกท่าน หวยออกสามแปดแปดครับ สำหรับงวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดนะครับ ตัวรองสองตัวได้เจ็ดกับห้า แล้วก็ตัวกันได้เลขหนึ่งครับ แนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ทองเปลว เด่นแปดรองเจ็ดกับห้ากันก็คือเลขหนึ่ง อีกหนึ่งใบของอาจารย์ทองเปลวก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ ใบนี้ของอาจารย์งวดก่อนให้มาจริงทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย แต่ต้องขออภัยด้วยผมลงให้ไม่ทันนะครับงวดก่อน อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลล่างตรงๆสูตรใหม่แกะกล่องนะครับ ก็จะมี ชุดสองตัวให้มาเป็นแนวทางสามชุดหนึ่งในนั้นก็คือหกศูนย์ ก็เข้าตัวกลับนะครับหวยออกศูนย์หก สำหรับงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ สามชุดที่คำนวณได้ ก็จะมีเจ็ดสามห้าสามแล้วก็สามสามถูกทัน ตามนี้ครับเจ็ดสามห้าสามแล้วก็สามสาม สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่แนวทางหลักสิบบนของแอดว่านเรศวร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็ เข้านะครับมีเลขแปดถูกทันเข้าหลักสิบแล้วก็เข้าหลักหน่วยด้วย แถมหลักร้อยมาด้วยนะครับมีเลขสาม ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดนี่ มาครบบนทั้งสี่งวดเลยถูกทัน ใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ พร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนตรงกลาง สูตรหลักสิบของอาจารย์งวดใหม่นะครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้าทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า แนวทางของแอดวานนเรศวร ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างสองตัว สูตรฮิตนะครับของแอดขุนพี่พร งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หกกับเก้ามีเลขหกนะครับเข้าหลักหน่วย หวยออกศูนย์หก ย้อนไปงวดก็มีเลขห้าเข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่ออกแปดห้า ส่วนแนวทางงวดใหม่แอดขุนพี่พรให้มาแล้วใบฝั่งทางขวาสุดครับ คำนวณได้แปดกับหนึ่งทุกท่านแปดกับหนึ่ง เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัว สูตร ยอดฮิตนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แอดกัปตันคำนวณได้สี่หกแปดมีเลขหกเข้าหลักหน่วยนะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ แอดกัปตันคำนวณได้ ห้าเจ็ดเก้าทุกท่านห้าเจ็ดเก้า ตามนี้นะครับเป็นแนวทางเด่นล่าง เลขเด่นแบบสามตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกัปตันนะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณหน่วยล่าง เลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางนะครับหลักหน่วยก็คือเลขหกนะครับเข้าทุกท่าน แล้วก็แถมหลักสิบมาด้วยก็คือเลขศูนย์ ย้อนไปอีกงวดก็เข้านะครับหลักหน่วยมีเลขห้า งวดที่ออกแปดห้าทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ นัดกัปตันคำนวณได้ สามเจ็ดเก้าหนึ่งทุกท่านสามเจ็ดเก้าหนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางของแอดกัปตันก็จะมีทั้ง เด่นล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัวสูตรนี้ของแอดฝน งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เก้าศูนย์สามหก ก็เข้าสองตัวเลยนะครับศูนย์กับหก ส่วนแนวทางงวดใหม่ แอดฝนคำนวณได้หกศูนย์ขออภัย หกเจ็ดศูนย์สามนะครับหกเจ็ดศูนย์สาม วันที่ก็อยู่ด้านหลังนะครับสิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดฝนนะครับใบนี้เด่นล่าง เลขเด่นแบบสี่ตัวพื้นหลังสีขาว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สามห้าหกเก้า มีเลขหกนะครับที่เข้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ได้สี่หกเจ็ดศูนย์ทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางสิบล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีเลขศูนย์ มีเลขหกหลุดไปเข้าหลักหน่วย ย้อนไปงวดมีเลขแปดเข้าหลักสิบอยู่นะครับงวดที่ออกแปดห้า สำหรับงวดใหม่ครับ สิบล่างสูตรนี้คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็เก็งได้หมดทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างอีกสูตรนะครับพื้นหลังสีฟ้า สูตรนี้งวดก่อนก็มีเลขหกนะครับคำนวณได้ห้าหกเจ็ดเก้า หวยออกศูนย์หก แนวทางงวดใหม่ สูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับศูนย์หนึ่งสองสี่ แล้วก็ใบนี้หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างงวดที่ผ่านมาสูตรนี้มีเลขหกอยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามทุกท่าน หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานา งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีศูนย์หกหกศูนย์ ใกล้เคียงก็เห็นจะเป็นหกหนึ่งกับศูนย์ห้านะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ ใครตามแคปหน้าจอให้ไวนะครับใบฝั่งทางซ้าย สูตรเต็มของอาจารย์นะครับ ส่วนแนวทางเลขดับนะครับแอดนาคำนวณได้เลขหก ใครไม่ชอบเลขดับก็เก็งเฉพาะชุดเต็มชุดเด่นของอาจารย์ไปนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลของแอดดังเม็ดทรายนะครับสองตัวด้านล่างชุดเต็ม แนวทางที่ทำได้มัดรวมก็ตามที่เห็นนะครับ แนวทางงวดก่อนหลุดไปครับใครชอบรูปแบบไหนก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางแต้มล่างใบม่วงนะครับของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับมีแต้มหกอยู่ทุกท่าน แต้มหกอยู่ตรงนี้หวยออกศูนย์หก แนวทางงวดใหม่ใบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่านสถิติที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้เข้าหมดเลยนะครับ จัดไปทุกท่าน แต้มล่างของอาจารย์วันชัยงวดใหม่ คำนวณได้ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสาม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ